เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานครโดยปีการนี้ทอดพระเนตรการแสดงขับเสภาประกอบการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติ ชุดทศมราชา เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคลสมโภช ซึ่งเป็นบทเสภาที่ร้อยเรียงเรื่องราวพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อสภากาชาดไทยและปวงชนชาวไทย การบรรเลงบทเพลงเฉลิมพระเกียรติ ประกอบการแสดงระบำน้ำพุโดยวงดุริยางค์ราชนาวี กองดุริยางค์ทหารเรือ ฐานทัพเรือกรุงเทพ ในบทเพลง เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคล จากนั้นทรงเปิดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งปีนี้จัดให้มีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วทรงพระดำเนินไปยังศาลาภิรมย์ภักดี ทอดพระเนตรกิจกรรมโคมถวายพระพร แสงแห่งพระบารมีกิจกรรมงานกาชาดออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เรดครอส ดอท โอ อาร์ จี ในรูปแบบแฟนตาซี อาร์ตสไตล์ กับ สาม กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติบนเกาะลอยฟ้า และ สิบสาม กิจกรรมสุดหรรษาบนเกาะงานกาชาดออนไลน์ และต่อมาทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรการออกร้านของหน่วยงานต่างๆ